เอ่อ ที่ผมดูเกมนะ คือปกติ ผมจะทำการบ้านด้วยการดู full match อีกรอบนึง ก็คือดูนั่งดูไปเมื่อช่วงกลางวัน ผมว่าบอลน่ะมันถึงเอาเกมนัดล่าสุดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ บอลมาถึงตรงกลางเยอะ แต่มันไปเสียที่เชสโก้เยอะ จังหวะแบบตัดได้แล้วแบบเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอ่ะ
ใช่
ครึ่งแรกอะหลายลูก
ฟอเรสต์ป่ะ ฟอเรสต์หรือเบรนท์ฟอร์ดฟอเรสต์ฟอเรสต์โอเค
เออฟอเรสต์เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เบรนท์ฟอร์ด
อ๋อเหรอ เออ เหี้ย โทษที โทษที คือผมแค่จะบอกว่าสถานการณ์ อ๋อ นึกละ นึกออกแล้วทำไมในหัวถึงมีคำว่าเบรนท์ฟอร์ด ผมมองว่าสถานการณ์เกมที่แมนยูเจอฟอเรสต์อ่ะ มันคล้ายกับเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด ก็คือคู่ต่อสู้อ่ะ มาแพ็กเกมรับแน่น โซนอยู่ในแดนตัวเองอ่ะ เยอะ แล้วก็พยายามสู้ตรงกลาง เพื่อที่จะชิงจังหวะ เอาบอลกลับไปครอง ทำให้แมนยูอ่ะ อย่างแรกสุดเลยใช้บอลยาวไม่ได้ บอลยาวเนี่ยมันจะมีผล ก็คือเวลาโดนคู่ต่อสู้มาเพสสูง ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เพสสูง ปีเนี้ยเขาก็แก้ลำด้วยการใช้บอลยาวใช่ไหม เตะข้ามโซนเพส ซึ่งทำมาตั้งแต่ช่วง
อืม
pre-season แล้วนะครับ ตามที่เรานำเสนอข้อมูลไป เล่นมาตั้งแต่เกมเจออาร์เซนอลแล้ว ทีนี้เนี่ย พอเราเจอรับต่ำอ่ะ บอลยาวมันก็ไม่ค่อยได้ผลใช่ไหม มันจะไปเตะยังไงอะใช่ไหม เตะข้ามโซนเพสยังไงอะ คู่ต่อสู้มันอยู่แลนตัวเองแล้วก็กลางสนามซะเยอะ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สอง แมนยูอ่ะ บอลสองไม่ค่อยชนะ เพราะว่า physical เป็นรอง ตรงกลางเขาสรีระร่างกายกับพลังงานนะเหนือกว่า อันนี้ชัดเจน แมนยูก็ต้องอาศัยจังหวะตัดได้แล้วโต้ ซึ่งพอเวลาฝากบอลเข้ากลางไปให้เชสโก้เนี่ยเสียบอลเยอะ อันนี้อย่างแรกนะ เราจะได้เห็น เชสโก้เนี่ยเสียบอลเป็นระยะ จังหวะเข้ากลาง ทีนี้พอเพื่อนเนี่ยจะยัดเข้ากลางไปให้เห็นว่าเสีย ก็พยายามฝากออกข้าง ให้คุณย่าบ้าง เอเบโมบ้าง ซึ่งสองคนนี้เองก็โดนตามประกบติดเลย อันนี้ต้องชมเอเลียสแอนเดอร์สันว่าคุมพื้นที่
อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเราจะพูดถึงคนนี้เราจะพูดถึงคนนี้อ่า
คุมว่าเอเลียสแอนเดอร์สันเนี่ยคุมพื้นที่ดีมากนะครับ วิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวา เข้าเชสโก้ทีตามคุณย่าที โดยเฉพาะคุณย่าเนี่ยตามติดตลอด จริงๆอ่ะฟอเรสอ่ะละส่ำเหมือนกันนะช่วงที่ดักลาสลุยเจ็บ เพราะว่าดักลาสลุยเนี่ยเป็นตัวมดงานอีกคนนึง
อืมอืม อ่าเป็นเยสลงมาแทน
ที่จะ ใช่ที่จะมาคุมพื้นที่หน้าลายได้ดี ผมก็ดูแบบจับผิดเลยว่าพอดักลาสลุยอ่ะออกไปอ่ะเอเลียสแอนเดอร์สันที่ต้อง job เยอะขึ้นอ่ะจะแบกได้ไหมปรากฏว่าเฮ้ยมันเล่นได้เว้ยสบายเลยอ่ะดักเอาบอลแบบชิงจังหวะเล่นดีมากอ่ะแต่ทีเนี้ยมันยังมีรูมันยังมีช่องอยู่นะ อาทิเช่นลูกที่ เอมเบโมได้หลุดไปปาดเข้ากลางมาให้เชสโก้ได้ยิงช่วงนาทีแรกๆอ่ะหรือลูกที่คุณย่าฝากมาให้เชสโก้ได้ยิงอ่ะคือเขามีโอกาสเหมือนกันแต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเขา ส่วนตัวผม รู้สึกว่าครึ่งแรกอ่ะเขาได้บอลเยอะอยู่นะแต่ครึ่งหลังก็อย่างที่มีคอมเมนต์ ถามมาจริงๆว่าบอลสนับสนุนมันน้อยคือแมนยูอ่ะ มันมีปัญหาบอลด้านข้างครับซ้ายเนี่ยไม่ค่อยมี ซ้ายบอลด้านข้างเนี่ยไม่มีเพราะว่าวิงแบ็กเราอย่างที่เห็นสภาพ ใช่ไหมคุณย่าเองก็ไม่ใช่ ตัวสุดเส้นแล้วเปิดคอร์ส ส่วนฝั่งขวานี่มีแค่เอมเบโมคนเดียวที่มีลูกเปิดคอร์ส ถูกไหมมันก็ต้องเป็นในลักษณะตัดเข้าในมาแล้วเปิด ด้วยเท้าซ้าย ส่วนอามัดเนี่ยไม่มี <laughs> อามัดจะเป็นในลักษณะแบบ
ตะลุย
ตะลุยอะลาก เจาะโซนเลี้ยงกินตัวไปเรื่อยมันทำให้ มันมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่อันนี้อย่างแรกอย่างที่สองบอลแนวลึกเนี่ย มันไม่รู้ว่ามันจะจ่ายยัดเข้าไปได้ยังไงเพราะว่าแมนยูไปเล่นเข้าทางเขาเอง คือสถานะโหมันต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้อง ค่อยๆแบบย่อยแยกส่วนเลยอะคือครึ่งหลังอะ อีกเหตุผลหนึ่งที่เชสโก้ได้บอลน้อยอะตามที่เขาถามมานะ มันเป็นเพราะว่าแมนยูไปเล่นเข้าเข้าทางเขาเองคือเราไปเสียสมาธิช่วงห้านาทีใช่ไหม แล้วเรามาโดนสองลูก โดนพลิกนำเป็น สองหนึ่ง พอเห็นเป็นแบบนี้ฟอเรสเล่นง่ายเลย ก็มาตั้งโซนในแดนตัวเองก็แพ็ครถบัสแน่นแล้วรอโต้เอาเลยทำให้เชสโก้เนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยวในกรอบเราจะสังเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า ฟุตบอลของแมนยูอ่ะ จังหวะต่อบอลจังหวะเซตบอลน่ะ จะอยู่รอบนอกซะเยอะ ไม่ค่อยมีตัวเข้าไปช่วยเท่าไหร่บางทีบูโน่เปิดบางทีคนนั้นคนนี้เปิดมันก็ข้ามหัวไปหมดใช่ไหม อีกในหนึ่งมันเป็นเพราะว่าวิธีการเล่นของอโมริมด้วยที่เขาไม่ได้โหลดตัวเข้าไปในกรอบเพิ่มเพราะเขากลัวโดนสวน นะตอนนั้นนะเขากลัวโดนสวนนะ เอ่อเชสโก้ก็เลยค่อยๆโดนเฟดอะโดนตัดออกจากเกมเพราะว่าเพื่อนไม่กล้าฝากเข้าไปให้หนึ่งสองไอ้คันจะโยนเข้าไปมันก็โดนลุมอยู่กลางดงอะ จริงๆถ้าเกิดมีกองหน้าอีกสักคนหนึ่งผมว่าดีนะ จริงๆมีเซิร์กซีอยู่บนซุ้มมานั่งสำรองแต่อาโมริเหตุผลแล้วว่าเขามองว่าเซิร์กซีเนี่ยมีการเล่นคล้ายคุณย่าอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองผมแอบเสียดายเกมนี้แฮร์รี่แม็กควายอ่ะ
อืม จริง
สภาพร่างกายไม่พร้อมถ้าเป็นถ้ามีแม็กควายผมว่าได้ลงไปเป็นหน้าคู่แน่ช่วงแบบท้ายเกมแล้วบอมเข้าไป อาจจะเป็นผลดีมากกว่าคือ แมนยูอ่ะจริงๆ ไม่ใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบนะคือถ้าเกิดสมมุติว่าคู่ต่อสู้อ่ะ เขาเล่นรับต่ำใช่ไหมโอเคเชสโก้ได้บอลน้อยไม่เป็นไร ถือโอกาสนี้ดึงตัวประกบไปก็ได้ มันจะเป็นในลักษณะแบบมีพื้นที่ว่างบริเวณหัวกะโหลกเยอะให้ส่องไกลเนี่ยจุดเนี้ยไม่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ผมไปนั่งดู ฟูลแมตช์ในช่วงครึ่งหลังอ่ะสถานการณ์ตอนแมนยูโดน สองหนึ่ง อ่ะ ฟอเรสแม่งกองอยู่ในตัวกองอยู่ในกรอบเขตโทษประมาณ หกเจ็ด คนได้ที่แบบยืนเรียงกันเป็นประตูเลยนะ และมีเชสโก้แม่งเหมือนอยู่คนเดียวอะแบบกลางดงอะ พื้นที่บริเวณหัวกะโหลกโล่งเลย กาเซมิโร่ คุนย่า บูโน่ หรือแม้กระทั่งเอมเบโมอ่ะ ผมมองว่าควรส่องไกลหน่อย มองว่าควรกดดันจากลูกยิงแถวสองอ่ะมากกว่านี้ คือถ้าเกิดบอลมันเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าแฟนบอลแมนยู ผมตีไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทั้งโลกอ่ะ น่าจะพอเห็นปัญหาของอโมริมในปีนี้แล้วว่ามันแพ้ทางบอลรับต่ำมาก ด้วยเรื่องของรูปแบบไอเดียความยืดหยุ่นในการจะเจาะบล็อกต่ำอ่ะ มันน้อย ปีนี้มันแก้ทางบอล press มาได้ มันแก้ทางบอลเซตมาได้ใช่ไหมเจอลิเวอร์พูลชนะ เจอไบรตันชนะ ถ้าเกิดจะเล่นครึ่งสนาม เอาวันไหนถ้าสรีระร่างกายไม่เป็นรอง ส่วนใหญ่ก็ชนะบอลสอง ยกเว้นเจอพวกบอลเอเวอร์ตัน อ่ะหรืออย่างนัดเนี้ยเจอฟอเรสเงี้ยสรีระเป็นรอง
อืม
อ่ะบอลสองมันอาจจะเสียเปรียบถูกไหม แต่เอาปัญหาหลักๆก็คือมันเจอรับต่ำแล้วมันไปไม่เป็น เช่น เวลามันเจออาร์เซนอลช่วงครึ่งหลัง เจอแมนซิตี้ครึ่งหลังที่เขาลงไปตั้งรับอ่ะ เจอฟูลแลม เจอเบนอ่ะเจอเบนฟอร์ดเนี่ยเบนฟอร์ดเงี้ย เจอฟอเรสอย่างเงี้ย มันนึกภาพออกไหมแมนยูมันจะมีปัญหา แล้วเดี๋ยวรอดูได้เลยนะ แมนยูเนี่ยนัดไปเจอพาเลซเนี่ย ผมจะบอกให้ว่ามีโอกาสแพ้สูงมาก เพราะพาเลซเป็นบอลรับต่ำด้วย ห้าสี่หนึ่ง ตีหัวเข้าบ้านอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งเจอเวสต์แฮมเนี่ยอันตราย เจอสเปอร์เนี่ยยังเป็นฟุตบอลครึ่งสนาม มันยังมีพื้นที่หลังลายให้เล่นใช่ไหม แล้วฟุตบอลของสเปอร์เนี่ยเล่นในบ้านเขาพยายามจะเซตด้วย ผมสังเกตมาหลายรอบ แมนยูอาจจะเล่นวิธีการเดียวกับวันเจอไบรตันน่ะ สี่สี่สอง ครึ่งสนามเอาปรับ shape เอาแล้วตัดท่อน้ำเลี้ยงเวลาเขาลำเลียงบอลขึ้นมา เหมือนที่เชลซีเล่นกับสเปอร์อ่ะ อ่ะมันอาจจะ
อืม
มีวิธีการ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่แมนยูไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจมาก แต่ถ้าเกิดเจอพวกฟุตบอลแบบเนี้ย ฟุตบอลรับต่ำอ่ะ ค่อนข้างจนปัญญา จะเข้า half space ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม จะเล่นเปิดโหม่งก็เปิดไม่แม่น ก็ต้องไปลุ้นเอาสองวิธีอ่ะก็คือยิงไกล มีแค่นี้พี่เบนซ์ พี่ต้อง พี่ปอ ยิงไกล หรือไม่งั้นก็ตั้งเตะ เปิดเตะมุมเข้ามา ไอ้จังหวะที่ได้ลูกตั้งเตะอ่ะ โหยผมโล่งเลยที่กาเซมิโร่หม่งอ่ะ
อืม
เชื่อเอาเว้ย
โล่งมาก
ใจเว้ย
โล่งแบบโล่งจัดเลยอะ
เกม เกมมันอึดอัดใช่ไหมล่ะ เกมมันอึดอัด เพราะแมนยูอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าแบบ
เรา เราไม่ได้เหนือกว่าเขาไง
ใช่เกมมันอึดอัด มันอึดอัด เพราะว่าอะไร มัน มันอึดอัด คือหลังจากนี้แมนยูอ่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อผมนะ ท่านผู้ชมไปดูเกมเอาแล้วกัน ไม่เกี่ยวแล้วว่าแมนยูจะเจอทีมอันดับที่เท่าไหร่ก็ตาม แต่มันเกี่ยวกับว่าแมนยูเจอทีมที่เล่นฟุตบอลแบบไหน ถ้าเล่นฟุตบอลที่ตัวเองแพ้ทางหรือไม่ชอบอ่ะ แมนยูจะอึดอัดแบบนี้ ต่อให้แมนยูเจอทีมสมมุตินะ อาจเจอบอลมัดก็ได้ แล้วบอลมัดมาเล่นหลังโล่ง ยกระดับเกมเพสสูง แบบบุกอ่ะ แมนยูอาจจะสบายเนื้อสบายตัวก็ได้ อาจจะมีพื้นที่หลังลายให้เล่น แต่ถ้าสมมุติอาจเจอทีมอันดับสิบเจ็ด เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสบายแล้วเว้ยเหี้ยทีมอันดับสิบเจ็ดแม่ง
ตัวรับเลย
อ่า ถ้าว่าที่ที่ที่ทำยังไง จะเจาะรับต่ำเขาทำยังไงใช่ไหม บางคนก็อาจจะถามผมว่า เฮ้ย แล้วงี้แก้ไงดีวะอาร์มอะไรอย่างงี้นะ อันนี้จากแบบที่ผมดูฟุตบอลมาแล้วกัน มันต้องซื้อกลาง <chuckles> ซื้อกลางตัวแบบ control จังหวะมา
กำลัง กำลังจะพูดเลย
ใช่ต้องซื้อ
คือคือระบบ ระบบ Amorim อะ พี่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบ แบบ สโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่ามันต้องการตัวที่ลากไปแดน สาม เพื่อแทง
ใช่พี่
ตอนเนี้ยมันเหลือแต่ไอ้ Mbeumo กับไอ้ Cunha พี่ว่ามันดีนะ แต่ว่ามัน มันแบบขยันยิงมากไปหน่อย บาง บางช็อตอะ อะ อย่างวันนั้นอะ Cunha
มันไม่มีตัวจ่ายแนวลึกเท่าไหร่
อย่าง Cunha วันนั้นพี่เห็นเลย เลี้ยง ๆ ตัดมาแม่งยิงก่อนเลย ถูกไหม มันก็ทำให้แบบจังหวะคนที่มีพื้นที่ดีกว่าไม่ได้เล่น
หรือวิงซ้ายที่สามารถถ่างเกมคู่ต่อสู้ได้
อืม
ที่มีทีเด็ดพื้นที่สุดท้ายในการลากเข้าไปเปิด ลากเข้าไปคอร์ส อ่าเนี่ย เราจะถ่างถ่างเกมคู่ต่อสู้ได้ คือตอนนี้ฟุตบอลแมนยูแม่งอั้นขวาเยอะอะ มันมันโยนไปขวาเยอะ ซ้ายเนี่ยคือนรกเลยอะ จะดาโล่จะดอกูอ่ะนะ จะน้องโล่น้องดอเนี่ย ลงมานี่คือแบบผมใช้คำว่าเป็นภาระเลย แล้ว double ten แม่งเหนื่อยมากนะท่านผู้ชม ลองสังเกตดูคุณจะคุณย่าหรือเมาส์อะเวลาเล่นน่ะ ผ่านไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีแม่งเปี้ยแล้วอะ เพราะอะไร แม่งต้องลงมาซ้อนเยอะ คือผมมา
ใช่
ก็ไอ้สองลูกที่เสียไง
เลยไม่ค่อยแบบ
คุณย่าลิ้นห้อยแล้วอ่ะแบบโลแม่งแบบ
ใช่ วิ่งจน เออ วิ่งจนขาเปี้ย แล้วแบบผมอะเคยมีน้องมาถามผมว่า เฮ้ยพี่ ดาโล่นี่แม่งเล่น วิงแบ็ก invert ได้ด้วยเหรอวะพี่ ผมก็นั่งคิด เหี้ย วิงแบ็กเชี่ยอะไร invert ทั้งวันวะ มันมีอย่างที่ไหนว่าวิงแบ็ก invert เนี่ย กูเคยแต่เห็นวิงแบ็กแม่งถ่างสุด ใช่ไหม วิงแบ็กแม่งถ่างเกมสุดน่ะ อันนี้วิงแบ็กแม่ง invert เข้าใน เหี้ยมันมึน มันไม่ได้แบบอินวง invert เป็น job หลัก job รองอะไรหรอก ที่บางทีมันมึนน่ะ มันโดนเขาลากมา บางทีตัวเองหลงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เหม่อบ้าง หลุดสมาธิโฟกัสบ้างนี่ตัวเหม่อเลย คำถามคืออาโมริมรู้ไหม ผมว่าเขาก็เห็นแหละ แต่ทำไงได้ตัวเล่นมันไม่มีอ่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่โล่ก็ต้องเป็นดอกูอ่ะ หรือไม่งั้นเอามัสอุยไปเล่นไหมอ่ะ หรือเข็นเอาเลออนมาเลย มาลาเซีย โอ้โห คุณดูดิ แต่ละคนน่ะ คือผมเข้าใจนะ ตอนนี้กองเชียร์แบบ เชียร์เฮ้ย เอามาลาเซียขึ้นมาเล่นดีกว่าไอ้พี่ แต่โห มาลาเซียนี่เคยเล่นให้อาโมริมแล้วนะ ปีที่แล้วนี่ก็ไม่ work ใช่ไหม ก่อนถูกส่งยืมตัว ถ้ากลับมารอบนี้เราก็ไม่รู้หมู่หรือจ่า เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าได้รับโอกาสจะเป็นยังไง หรือเรารอเอาชอไปเล่นไหม
อย่าพลังงานไม่ได้
สภาพร่างกายถึงหรือเปล่า
พลังงานไม่ได้
ใช่ไหม
เสีย เสียดาย Alvaro
สภาพร่างกายถึงเปล่า
ยืน
สุดเลยอะวิงแบ็กซ้ายอะ
คือยืนปักอย่างเดียวอ่ะถ้าชอไปยืนอ่ะคือปักแล้วเปิดปักแล้วเปิดไม่ต้องวิ่งเยอะ
เออ มัน คือตอนมันมันเป็นตำแหน่งที่มันเป็นเหมือนหลุมอากาศของแมนยูจริงๆอะครับตำแหน่งวิงซ้ายอะมันเลยไม่แปลกว่าทำไมแมนยูว่าว่าไงพี่
มันมีนี่ไง อาอามาร์เป็นไงบ้างอาร์มตามไหม
อามาร์ปีที่แล้วก็เล่นนี่ไงปีที่แล้วก็เละ
เออ
ตอนนี้มันอยู่เชฟ
ไม่ไม่แบบ
อามาร์
เวนป่ะ
ตอนเนี้ยเออเป็นไง
เฟดดิกสัน อามาร์เฟดดิกสันทรงเดียวกันเลยพอเจอระดับเกมที่เข้มข้นของพรีเมียร์ลีกเละเลย
อืม